ลงไม่ได้แล้วทีเนี้ย มารับด้วย
สวัสดีค่ะ อร่อยซอยแตกนะคะ หลังจากที่เราทานของคาวมาแล้วเดีย
อยากกินอะไรเย็นๆอะไรหวานๆอร่อยอร่อยมีเค้กไหมอะ
หรอ อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูเมนูกัน
ไป
หาหา location ใหม่ไปไปกัน
ไปเลย
ตรงไหนตรงไหนมามาตรงไหนเมื่อกี้นั่งตรงนู้นแล้วมาตรงนี้มาตรงนี้ นี่เลยค่ะ ไอศครีมมะม่วงดูสิไอศครีมอะไรอะมีลูกตาด้วยอะอ้าว อ่า
หืมหอมมาก
นี่มะม่วงมะม่วงจิ้มเป็นคำคำ
หุยอร่อยมากเลยค่ะตัวไอติมเนี่ย
อืม
หอมมะม่วงมาก
รสชาตินี่คือมะม่วงเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยไอศครีมเนี้ยค่ะเดี๋ยวจัดต่อจัดต่ออร่อยเนาะ
หืม อันนี้คือ
เคเครปมาอ่า
เคปเค้ก เค้กเคปเคปเค้กมะม่วง
อ่า เอาเหรอเออนั่นแหละนั่นแหละดูสิน่าทานมากเลยอะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ หนูซิมมะม่วงก่อน
โอ๊ยตายละ อืม มันมันอ่ะมันหอมมันอะไรทุกๆอย่างอยู่ในนี้หมดเลยดูสิเป็นชั้นๆเลยเนี่ย
อ๋อมันเป็นเครปที่มาทำเป็นเค้กต้องลองต้องลอง
ต้องลอง
เครปเค้กเค้กเครปเค้ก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 มะพร้าว
จากมะม่วงแล้วก็ต้องมาเป็นมะพร้าวท็อปปิ้งเนี่ยเป็นมะพร้าวอ่อนเลยนะคะเดี๋ยวเรามาทานกันนะว่ามันรสชาติมันจะเป็นยังไง
มือสั่นเลยค่ะพิธีกร
อื มคือจะไม่หวานมากนะคะแต่ได้รับความหวานจากตัวมะพร้าวค่ะที่อยู่ท็อปปิ้งอยู่ด้านบนชิม อ้ำ
มันหอมมาก
ไม่ไหวละ
ไม่ไหวอีกแล้ว
เบรกด้วยน้ำแล้วกันเดีย
พี่นุกอันนี้ของพี่นุกอะไร
บำรุงผิวพรรณก่อ
พี่นุกผิวสวยแล้วงั้นมาให้หนู
โอ๊ ยไม่ได้เขาเรียกว่า beautiful drink ค่ะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างเดี๋ยวขอดูดก่อนนะ โยเกิร์ตแอปเปิ้ลกล้วยสตรอเบอรี่สับปะรดมะนาว อยู่ในแก้วเดียว
มีโพย
ใครบอกโพยนี่เขารู้ ไป ขอนิดนึงค่ะ
มันจะมีความรู้
พี่ว่าอย่างเดียวเนี่ยต้องบำรุงสมองมาก
ไซรัป หนูขี้ลืมว่ามีอะไรบ้างนะลืม
นี่ประเภทคนขี้ลืมเนี่ยมันมีแบบบำรุงสมองเอาป่ะอยากกินแบบบำรุงสมองไหมที่มัน
ได้จัดมา มะลิแมคเคียโต้ค่ะอีกรอบ
อ้าวจริงๆอะเป็นไงเป็นไง
หอมกาแฟ อันนี้มีไซรัปไซรัปเป็นมะลิ
แบบ อืม
นี่คือกินแล้วรู้เลยนะ
เหรอ
หอมมะลิเลย อร่อยอร่อยอร่อย
เป็น signature ของร้านนี้นะคะ
เอาจริงๆไอเดียเป็นคนไม่กินกาแฟกินได้กินได้นี่ทานได้เลยนะ
ละ โอ้
เบียร์ค่ะน้ำบำรุงสมองมาแล้วค่ะ
โอ้ยด้วยลืมไปแล้วขอบคุณค่ะ
อุ้ยน้ำบำรุงสมองนึกว่าลืมไปละ
อืมอร่อยมาก
เอามาเลย
แก้วนี้เอามา
มาแล้ว
เค้กกระถางบานอฟฟี่นะคะ
โอ้ยไม้คุณแหม่มจัดมาให้อีกแล้วสุดยอด
ว้า เป็นไง เค้กกระถางบานอฟฟี่
มีพลั่วมีพลั่วเป็นช้อนไอเดียดีมากเลยเนาะนี่มาเลยตักแล้วนะ
ใช่ อุ้ย เป็นกล้วยวิปครีม
มา
แล้วก็โรยด้วยช็อกโกแลต หื
อืม
ม ไม่หวานเกินไปอืม
ไม่หวานมากอืมไม่พูดคำเดียวกันเลยอืม
มันพอดี มันกลมกล่อมมันอร่อยอ่ะ
แต่นี่กระถางจริงนะกินไม่ได้เดีย
กินกระถางไม่ต้องกิน
กินไม่ได้
เว้นไว้บ้าง เขามีแบบกลับบ้านด้วยนะ
แบบไหนเดียแบบไหนตายอ๋อนี่
นี่ เขาให้เอากระถางกลับบ้านได้กินเสร็จ เอากระถางกลับบ้านแล้วเอาไปปลูกเม็ดนี้
ไหนอะ อ๋อเหรอไอเดียดี นอกจากเอากระถางกลับบ้านแล้วให้ยังให้เมล็ดนี้ไปปลูกเขาบอกว่าเมล็ดปอเทืองเนี่ยนะสี่สิบวันนะสูงเมตรหนึ่งนะเอาไว้บำรุงดินน่ารักอะร้านเนี้ยไอเดียกิ๊บเก๋
เยี่ยมเลยเนาะ อิ่มหนำสำราญทั้งของคาวและของหวาน
อ๋อ โอ้ย เราต้อง จบลงนะ
ลาคุณผู้ชมก่อน
โอ้นะกับรายการอร่อยซอยแตกนะคะแล้วอย่าลืมชมพวกเราย้อนหลังนะผ่านทางนี้เลยค่ะ
อร่อยซอยแตก YouTube อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย
Facebook ด้วย บ๊ายบาย